สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ
มื้อนี้เฮาสองคนสิพาทุกคนไปเบิ่งคู่รักชาวอเมริกันคู่หนึ่งเนาะ ที่เพิ่นได้มาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรก
ซึ่งเพิ่นหั้นนะได้ตัดสินใจอย่างครั้งยิ่งใหญ่แฮงเนาะ นั่นก็คือลาออกจากงานประจำ แล้วขายทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่อเมริกัน เพื่อเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเนาะ แต่เพิ่นบ่คิดเลยว่าสิได้เจอเหตุการณ์จั่งซี้อยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง นั่นก็คือใช้บริการฟรีเนาะ แบบบ่ได้ใช้บริการฟรี แบบมีคนใจดีเนาะ ให้บริการฟรีของเพิ่น โดยที่เพิ่นหั้นนะประทับใจอย่างแฮงเนาะ เพิ่นก็เป็นคนอเมริกัน แล้วก็บ่ฮู้ภาษาไทยเด้พี่น้อง เพิ่นแล้วก็ได้มาเที่ยวประเทศไทย แล้วบ่ฮู้สื่อสารเนาะ บัดนี้เนาะ ได้มีคนไทยคนหนึ่งเนาะ ได้ยื่นมือมาช่วย เฮ็ดให้เพิ่นมีความประทับใจหลายอยู่ประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นกันเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยเด้อ
This is our first day in Bangkok, Thailand. I am so excited!
มาเมืองไทยครั้งแรกก็เจอเลย ทำไมคนไทยถึงเป็นแบบนี้ เรื่องราวของคู่รักชาวอเมริกัน เจคอบและเจนนี่ ผู้ชื่นชอบการท่องเที่ยว ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตด้วยการลาออกจากงาน และขายทรัพย์สินทุกอย่าง แล้วออกเดินทางท่องโลก ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนมีเป้าหมายที่จะไปให้ครบทั้งเจ็ดทวีปของโลก ก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากช่องของเขาด้วยนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นจุดหมายแรกในเอเชียที่พวกเขามาเที่ยว และทั้งคู่ต่างก็ตื่นเต้นมาก เพราะพวกเขาเองนั้นวางแผนที่จะมาไทยเมื่อ 5 ปีก่อนแล้ว และครั้งแรกของพวกเขาในประเทศไทยก็เจอเลย สิ่งแรกที่พวกเขาเจอในกรุงเทพนั้นก็คือ ตอนที่พวกเขากำลังพยายามเรียกแท็กซี่ไป ณ สถานที่แห่งหนึ่ง เขาคุยกับแท็กซี่ด้วยความลำบาก และก็ได้มีคนไทยคนหนึ่งก็มองมาที่เขา และก็ทำเหมือนว่าอยากขึ้นรถคันนั้น อาจจะถูกเอาเปรียบได้
And he, like, was walking past me and he looked at me and he was like telling me not to take that taxi because they were overcharging us.
และก็ได้เขียนรายละเอียดลงในกระดาษที่จะสามารถไปสถานีขนส่งได้ โดยที่ราคาถูกกว่านี้และไม่ถูกเอาเปรียบ โดยคนไทยได้ช่วยเหลือพวกเขา และไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ มันก็สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาในวันแรกที่ไทยเลยนะครับ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปที่ร้านกาแฟของคนไทยที่ช่วยเหลือเขา และคนไทยที่เข้าไปช่วยเหลือนั้น มีร้านกาแฟอยู่แถวนั้นนั่นเองครับ
โอ้
ชื่อร้านเคคอฟฟี่ ทั้งสองคนก็ได้อุดหนุนกาแฟ เขาได้เดินต่อไปยังถนนในย่านบางลำพู เจคอบได้ลองซื้อปีกไก่ย่างจากแม่ค้ารถเข็นข้างทาง ในราคาไม้ละ 10 บาท เมื่อได้ชิมก็บอกว่ามันอร่อย ต่อมาทั้งสองได้เดินเล่นมาถึงป้อมพระสุเมรุ ซึ่งภายในมีสวนก็มีการปลูกต้นไม้ใหญ่ ทำให้บรรยากาศร่มรื่น เจนนี่ได้บอกว่าเป็นสวนที่แปลกเพราะว่ามันอยู่กลางเมืองและติดแม่น้ำ รวมทั้งอยู่ติดถนนที่มีรถวิ่งผ่านตลอดเวลา และเจคอบพูดเสริมว่า ในแม่น้ำยังมีเรือโดยสารประจำทางที่เหมือนรถเมล์แล่นผ่านไปมา เขาได้ศึกษาข้อมูลแล้วว่ามีค่าบริการไม่แพง ซึ่งอยากลองนั่งดูสักครั้งเหมือนกัน และระหว่างที่เดินอยู่นั้นทั้งคู่ได้เห็นสัตว์บางอย่างกำลังคลานอยู่ริมคลองที่อยู่ข้างๆสวน มันคือตัวอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ที่จริงแล้วมันก็คือตัวเงินตัวทองนั่นเองครับ ชาวต่างชาติไม่ค่อยเจอสัตว์เหล่านี้เท่าไหร่นะครับ เขายังชมว่าสวนแห่งนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจอีกมาก และพวกเขาได้พบกับสิ่งดีๆอีกครั้ง มีคนไทยสองคนเดินเข้ามาบอกว่าวันนี้เป็นวันพระ จะได้เข้าไปวัดพระใหญ่ฟรี พวกเขาไม่ต้องการอะไร โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำให้ทั้งสองคนประทับใจอีกครั้ง เขาบอกว่าพวกเขาน่ารักจริงๆ เมื่อพวกเขาเดินทางต่อไปยังถนนข้าวสาร ได้พบกับร้านต่างๆ มากมาย มีโรงแรมหลายแห่ง เจคอบบอกว่าที่นี่เป็นถนนที่โด่งดัง พวกเขาจึงเดินไปตามถนนเพื่อจะดูว่ามีอะไรบ้าง เจคอบได้บอกอีกว่า ถนนเส้นนี้เดินง่าย สามารถเดินกลางถนนได้เลยเพราะรถไม่มาก นานๆ จึงจะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านมาที ย่านนี้มีร้านค้ามากมาย ทั้งขายเสื้อผ้าและขายอาหาร ทั้งคู่ยังได้อุดหนุนร้านค้าด้วยการซื้อกางเกงที่ถนนแห่งนี้ เจนนี่ได้บอกว่าเมื่อมาเมืองไทย เธออยากทำสองอย่างก็คือ อยากทานอาหารไทยและไปนวดแผนไทย และทั้งสองก็ได้มีโอกาสไปร้านนวดแผนไทยที่ถนนข้าวสาร เป็นการนวดครั้งแรกของพวกเขา ซึ่งก็เป็นที่ถูกใจเจคอบมากเลยทีเดียว มันเป็นการนวดที่น่าประทับใจในราคาเพียง 6 ดอลลาร์เท่านั้น กับการนวด 30 นาทีมันคุ้มค่ามาก แม้ว่าคุณจะไม่ชอบการนวดก็ตาม แต่คนรอจะไม่ผิดหวังเลย สำหรับประวัติของถนนข้าวสารในอดีตนั้น เป็นคลองถูกถมตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งมีร้านขายข้าวสารอยู่เป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่อถนนข้าวสารมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และกาลเวลาเปลี่ยนไป ทำให้ถนนข้าวสารเป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพคเกอร์ เป็นความโด่งดังและความนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทำให้มีสถานบันเทิงและร้านกาแฟบริการนักท่องเที่ยวเต็มถนนอย่างในปัจจุบัน เจนนี่และเจคอบชอบหลายอย่างในเมืองไทย โดยเฉพาะคนไทยที่มีน้ำใจเข้ามาช่วยเหลือพวกเขา โดยไม่ได้ร้องขอเลย เป็นภาพทรงจำที่ดี สำหรับเมืองไทยนั้นมีชื่อเสียงด้านอาหาร และมีหลากหลายเมนูที่เจนนี่อยากลองชิมครับ พวกเขาเห็นคนไทยนั่งทานอยู่เต็มร้าน ก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านมีชื่อ พวกเขาได้ลองสั่งต้มยำกุ้งที่ร้านอาหารมาลองทาน เจคอบคิดว่าต้มยำกุ้งร้านนี้น่าจะเผ็ด แต่เมื่อได้ชิมเจนนี่บอกว่าต้มยำกุ้งหอมและไม่เผ็ดเกินไป รสชาติอร่อย เจคอบได้พูดเสริมว่าต้มยำเป็นอาหารที่เผ็ดร้อนและมีรสเปรี้ยว เคยไปทานอาหารในกรุงเทพหลายที่ อาหารมักจะไม่เผ็ด ซึ่งต่างชาติก็อยากจะลองทานอาหารไทยที่มีรสเผ็ดบ้างเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาได้ไปกินข้าวเหนียวมะม่วง เจนนี่รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทานเป็นครั้งแรก พอกินไปคำแรกแค่นั้น เธอก็พูดออกมาทันทีว่า โอ้ so good.
But I'm cheating a little bit and eating dessert first. Mango sticky rice. I'm so excited for this.
Oh, it's so good.
เจนนี่บอกว่ารสชาติมันเค็มและอุ่น ถ้าเย็นกว่านี้น่าจะอร่อยครับ ที่จริงแล้วข้าวเหนียวมะม่วงของแม่ค้าริมทาง น่าจะยังร้อนอยู่นะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปลองทานปอเปี๊ยะทอด เธอก็บอกว่ามันทั้งกรอบและอร่อย จากนั้นพวกเขาได้ชิมผัดไทยไก่ ซึ่งผัดอยู่ข้างทางเลยทีเดียวนะครับ ได้เห็นแม่ค้าปรุงอาหารให้เห็นกันต่อหน้า เป็นผัดไทยที่มีไก่และแครอท รวมทั้งผักอื่นๆอีกด้วย เขาบอกรสชาติหวานแต่ก็อร่อยดี เมนูนี้ทำให้เขารู้สึกว่าผัดไทยไก่ เป็นของโปรดของเขาอย่างแน่นอน เจนนี่ชิมแล้วบอกว่าผัดไทยที่เมืองไทย ใส่ซอสน้อยกว่าที่อเมริกาที่เธอเคยทาน มันจึงมีรสชาติที่เป็นธรรมชาติมากกว่า และซอสก็รสชาติดีมากๆ หลังจากเที่ยวในกรุงเทพหลายวันแล้วทั้งสองได้เดินทางไปภาคใต้ ได้ไปเที่ยวที่เกาะพีพี ได้เข้าพักในบังกะโลที่อยู่ห่างจากชายหาดเพียงนิดเดียว ในราคาเพียง 29 ดอลลาร์ต่อคืน ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองกับวิวทะเลที่นี่ เพราะราคาที่พักไม่แพง เกาะพีพีเป็นความใฝ่ฝันของเจนนี่ที่จะได้มาเที่ยวครับ เธอจึงไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ที่ได้เดินทางมาถึงเกาะพีพี แล้วเธอผ่อนคลายกับความงามของน้ำทะเลที่ใส ชายหาดอันงดงาม เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติสวยงามที่มีภูเขาหินปูนสูงโผล่ขึ้นกลางทะเลที่มีน้ำทะเลใส ทั้งคู่ยังได้ไปดำน้ำ ได้เห็นปะการังที่สวยงาม วันนี้เจคอบรู้สึกดีเป็นอย่างมาก กับแสงแดดที่ไม่แรงและน้ำทะเลก็ใส แล้วอุณหภูมิน้ำก็พอดีไม่ร้อนไปหรือเย็นไป เมื่อพวกเขาเดินมาถึงที่อ่าวพัทยา เจนนี่ได้ชมว่าที่นี่มันสวยจริงๆ สมแล้วที่ใครๆก็อยากมา เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่น่าเสียดายที่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำ เพื่ออนุรักษ์สัตว์น้ำที่หายากและแนวปะการัง น้ำทะเลใสสะอาดวิวก็สวย เดินเล่นบนหาดทรายขาวสะอาดก็มีความสุขแล้ว พวกเขาบอกว่าเราชอบที่นี่ เจคอบชมว่าหาดนี้ล้อมไปด้วยหน้าผาสูง มีต้นไม้สีเขียวตัดกับท้องทะเลสีฟ้า เป็นภาพที่น่าประทับใจ เขาชอบที่นี่มากครับ และเราก็มาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติ หลังได้เห็นวิดีโอนี้กันบ้างนะครับ คนแรกได้เข้ามาบอกว่า คนไทยเป็นคนดี มีร้านสะดวกซื้ออยู่ทั่วไปในกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าไทยเป็นสวรรค์ของอาหารมากแค่ไหน จนฉันเริ่มมาใช้ชีวิตในสหรัฐอเมริกา ทำให้ฉันคิดถึงอาหารไทยจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ผมมีความสุขมากที่เห็นคุณทั้งสองได้พบคนไทยที่ใจดีเช่นนี้ เจนนี่และเจคอบได้เข้ามาตอบกลับว่า คนท้องถิ่นในเมืองไทยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี และการนวดมีราคาไม่แพง เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดของที่นี่ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ตัวเงินตัวทองตอนกินปลานั้นเจ๋งมาก คุณโชคดีที่ได้เห็นมัน คุณถ่ายทำวิดีโอได้อารมณ์ดีทีเดียว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เป็นวัฒนธรรมอาหารที่ฉันชอบมาก หลังจากที่ได้ไปทั่วทุกมุมโลก และฉันก็ตื่นเต้นมากที่จะได้กลับมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฤดูร้อนนี้
โอ้ ตัวปลา
ความคิดเห็นต่อไปได้พูดถึงเกาะพีพีว่า
โอ้
เกาะพีพีเป็นสถานที่สวยงาม วิดีโอของคุณทำให้ฉันเหมือนได้อยู่ที่นั่นกับคุณ ดูแล้วเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงาม ขอบคุณที่แบ่งปันความสวยงามในเมืองไทยให้กับเรา ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า เกาะพีพีดูเหมือนเกาะสวรรค์ ผมสนุกมากที่ดูวิดีโอแบบนี้ เพราะวันนี้ที่บ้านมีหิมะตกหนากว่า 5 นิ้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ชายหาดที่สวยงาม แน่นอน น้ำใสมากและมีคลื่นเล็กน้อยเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปพูดถึงอาหารว่า ทุกอย่างในวิดีโอของคุณดูน่าอร่อยไปหมด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สนุกกับวันของคุณบนเกาะพีพี เจนนี่ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันอาศัยอยู่ในฟลอริดาใกล้ชายหาด และคุณไม่สามารถหาที่จอดรถได้สัก 2-3 ชั่วโมง ในราคาต่ำกว่า 30 เหรียญ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คุณทั้งคู่สนุกสนานกับการเดินทาง ดูมีความสุข จากมิตรในสหราชอาณาจักร ความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่า ขอโทษนะ ฉันอยากให้คุณมาทำวิดีโอเกี่ยวกับคลินิกของฉัน ที่เพิ่งเปิดที่พัทยา ฉันจะติดต่อคุณได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันอยู่ที่เกาะพีพีและพักที่บังกะโลริมชายหาดแห่งหนึ่ง ฉันตื่นขึ้นมาและเห็นชายหาดที่สวยงามในตอนเช้า ฉันรักมันอย่างแน่นอน และมาดูความคิดเห็นนี้ ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายกันนะครับ คอมเมนต์นี้ได้บอกว่า เกาะพีพีมีบรรยากาศที่แตกต่างจากภูเก็ตอย่างแน่นอน
ขนาด
เกาะพีพีมีเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวที่อายุน้อยเข้ามาเที่ยว
เป็นความฝันของหลายๆ
มีนักท่องเที่ยวในช่วงอายุ 20-30 ปี เข้ามาเที่ยวมากกว่าภูเก็ต มีการท่องเที่ยวทางเพศน้อย และดูเหมือนว่าจะไม่มีบาร์สำหรับสาวๆ เลย นี่ก็คือเรื่องราวความประทับใจของคู่รักนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน ที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก และได้เจอกับความมีน้ำใจการช่วยเหลือพวกเขา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจจะหายากมากหากอยู่ในต่างประเทศ
ເປັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງຈົບໄປແລ້ວເນາະ ສ່ວນເຮົາສອງຄົນກໍຄືບອກເລີຍວ່າຍິ້ມໄປຕາມໆເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍຄືຄວາມປະທັບໃຈຂອງຄູ່ຮັກຊາວອາເມລິກັນທີ່ໄດ້ມາທ່ຽວປະເທດໄທເນາະ. ເພິ່ນບອກເລີຍວ່າເພິ່ນປະທັບໃຈແຮງກັບນ້ຳໃຈພີ່ນ້ອງຄົນໄທເນາະ ໂດຍທີ່ບໍ່ໄດ້ຍື່ນມືຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ ເພິ່ນກໍມາຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ. ອັນນີ້ຄືຫຼາຍຄົນທີ່ໄດ້ໄປທ່ຽວປະເທດໄທກໍບອກສຽງດຽວກັນເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ບອກສຽງດຽວກັນເລີຍ. ນ້ອງບອມນ້ອງຢູກໍບອກໄດ້ເລີຍວ່ານ້ຳໃຈຂອງພີ່ນ້ອງຊາວໄທດີແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ອວຍເດີ ເວົ້າຈາກໃຈຈິງເນາະ ທີ່ໄດ້ເຈີມາ ປະມານນີ້ເນາະ. ຄືນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຮັດໃຫ້ຄົນທີ່ໄດ້ໄປທ່ຽວປະເທດໄທມີຄວາມປະທັບໃຈຫຼາຍເນາະ. ບໍ່ວ່າແຕ່ຊາວຕ່າງຊາດເນາະ ຄົນລາວເຮົາທຸກປະເທດທີ່ໄດ້ໄປທ່ຽວປະເທດໄທ ຄືບອກສຽງດຽວກັນເລີຍເນາະວ່າປະເທດໄທຄືປະເທດໜຶ່ງທີ່ມີຄວາມຈະເລີນຫຼາຍ ແລ້ວກໍ แหล่งท่องเที่ยวหลายเนาะ
แม่นสถานที่ท่องเที่ยวแม่นแต่บ่อนงามๆเนาะคือแบบเพิ่นไปถ่ายทะเลเมื่อกี้เนาะก็เป็นความฝันของน้องบอมน้องยูเลยทุกคนสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปให้ได้เด้อ
คือสักครั้งหนึ่งโอ้โหบอกได้เลยว่าคือสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละอันนี้คือยอดฮิตแล้วก็ไวรัลแฮงเนาะหลักๆแล้วแม่นทะเลอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง คือติดอันดับหนึ่งเลยแหละ คือเฮาสองคนก็อยู่ในใจก็สิแม่นทะเลพุ่นเลยพี่น้องค่ะได้ไปประเทศไทยก็ฝากเนื้อฝากตัวเด้อพี่น้อง คือสิอยากได้ไปเล่นทะเลสักครั้งเนาะได้ไปสัมผัสน้ำทะเลสักครั้ง
แม่น และ
ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยสัมผัสน้ำทะเลเลยเนาะ
แม่นแล้วก็ที่สำคัญเลยพี่น้องคืออาหารเนาะอาหารคือต้มยำบ่หลายๆบ่ตำบักหุ่งบ่อีหยังหลายๆอย่างเนาะที่นักท่องเที่ยวทางต่างประเทศเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นลองชิมเพิ่นออกเสียงคือกันว่าแซ่บเนาะพี่น้องอันนี้ต้มยำนี่แม่น้องบอมน้องยูกับบ่ทันได้กินจักเทื่อเนาะสักครั้งหนึ่งต้องได้ไปซอกวัตถุดิบมาเฮ็ดแล้วพี่น้องต้องได้ลองละ
ต้มยำกุ้ง เดี๋ยวเราก็สิจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องจังใดก็ขอขอบใจพี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของพวกเราเนาะถ้าว่าเว้าหยังผิดพกบกพร่องก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ
แม่น
เป็นคลิปนี้เราก็ต้องขอขอบคุณขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อขอเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อลาไปก่อนเนาะ
บ๊ายบาย